สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้าน world club land นะคะ วันนี้เรามาดูที่ดินถมแล้วนะคะ อันนี้ถมเกือบทั้งแปลงเลยนะคะมาดูบริบทโดยรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นแปลงของเรานะคะ ถมแล้ว ด้านข้างก็ไม่เหงาแล้วนะ ด้านข้างก็จะมีเป็น เพื่อนบ้านแล้วนะคะ ขนาดที่ดินนะคะ 575 ตารางวานะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ความกว้างที่ 25คูณ92 เมตรนะคะ เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ เกือบทั้งแปลงนะ อันนี้จะเหมาะกับทำแนวแบบว่าบ้านสวนนะคะ ด้านหน้าก็เป็นบ้านข้างหลังก็สามารถปลูกสวนได้ทำสวนได้นี่เลยค่ะ ค่ะ ถนนก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ในโครงการ นี่ท่านใดชอบแนวบ้านสวนนะคะ บรรยากาศเงียบสงบนะคะ ทุกคน แนะนำแปลงนี้เลยนะคะ โอเค